ผู้ปากูซิวนี่เบิดผู้ปากูซิวนี่เบิดสาวน้อยลุยขึ้นมาคุยขึ้นมาเจ้าพ่อโป๊กคุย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 
เอาคุยไว้ไว้คุยไว้ผู้สาวน้อยคุยไว้
กอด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 คอขึ้นมากอดคอขึ้นมาสาวน้อยกอดคอหรือเจ้าพ่อกอดสาวน้อยเบิ้งกันเบิ้งกันลูกพ่อหอมแก้มหอมแก้มขึ้นมาสาวน้อยครับสาวน้อยครับเจ้าพ่อโป๊กเบิ้งกัน
สงสัยที่กอดบ่ได้สงสัยที่หอมแก้มบ่ได้พี่น้องเอ้ยเจ้าพ่อไปแล้วเจ้าพ่อหนีแล้วหนีแล้วผู้ที่สุดเออหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วไปชีวิตแล้วพี่น้อง
สาวน้อยก็เบิ้งอยู่ทางว่างสาวน้อยก็เบิ้งเจ้าพ่อโป๊กอยู่ทางทางเบิ้งกัน
อะไรสบายดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็สิพาทุกคนไป เล่นเขื่อนเนาะเซซาละลองคือไปเบิ่งบุนชวงเฮือเนาะเพิ่นจัดบุนชวงเฮือปีนี้เพิ่นจัดเดือนสี่เนาะเปิดปีท่องเที่ยวลาวเพิ่นจัดเดือนสี่อยู่ในเขื่อนเซซาละลองเดี๋ยวเราสิพาทุกคน ไปเบิ่งเนาะบรรยากาศว่าสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ก็ ชีวิตบดแน่เนาะบ่แดดปานใด นี่คือปลายทางเขาเนาะอยู่ใน ทางแวห้วยเมินเนาะ เดี๋ยวทุกคนไปเบิ่งในการเดินทางนำกันเลย ແລ້ວຕອນນີ້ເຮົາກໍກຳລັງມາຮອດເຂື່ອນເຊສາລະລ໋ອງເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົາມາເຮົາມາຮອດກໍໜ້າຊິແມ່ນຖືກຊ່ວງເພິ່ນພັກເນາະ ດຽວເຮົາຊິໄປຫາກິນຂ້າວກິນນ້ຳກ່ອນເນາະ ດຽວຖ້າເພິ່ນແຂ່ງຕອນຊ່ວງແລງ ດຽວເຮົາຊິພາໄປເບິ່ງບັນຍາກາດອ່າໃນການແຂ່ງຂັນເຮືອຊ່ວງເນາະ ແໃນຕອນນີ້ເຮົາກໍຫາກິນຂ້າວແລ້ວເຮົາຊິພາທຸກຄົນໄປເລາະແຖວຮ້ານຄ້າເນາະ ເລາະດຽວພາໄປເລາະເບິ່ງແຖວແຄມນ້ຳເນາະ ບ່ອນໃກ້ສະໜາມເນາະ ດຽວໄປເບິ່ງນຳກັນເດີ້ຈັກໜ່ອຍ ດຽວຫາກິນຂ້າວກ່ອນຕອນນີ້ ຕອນນີ້ຫິວແຮງ ແລະຕອນນີ້ເຮົາກໍກຳລັງຊິພາທຸກຄົນໄປຍ່າງເລາະເບິ່ງບັນຍາກາດແຖວນັ້ນເນາະ ແຖວບ່ອນສະໜາມກອງເຊຍເນາະ ດຽວພາໄປເບິ່ງບັນยากาศคู่แรกเนาะ มาว่าท่านได้เบิ่งบ่คู่ใช่ไหมนี่ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งคู่แรกแห่งมานคู่สิบสองสีพายฮะ
ไอ้หูบติ
โอ้ยเดี๋ยวถ่ายพอแล้วถ่ายบรรยากาศจะหน่อย
จะนั่นเนาะ
เดี๋ยวพาไปเลาะเบิ่งบรรยากาศก่อนตอนนี้ ถ่ายคลิปก่อนตอนนี้
แล้วได้ไหน
สิลงแล้วมั้งฮะ
ลงแล้วได้ไหน
เออเดี๋ยวไปหาเสียก่อน เดี๋ยวไปหาเลาะเบิ่งบรรยากาศก่อน
มามาล้านจากถ่ายล้านเจ็บท้อง
เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ เขาสิแข่งแล้วเนาะเดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศ ในสนามแข่ง เรือ โอ้สาวซื้อน้ำปั่น ซื้อน้ำหวาน บรรยากาศคนหลายอยู่เนาะ บรรยากาศกับมันนี่บดในใครแน่น้อยนึง บรรยากาศมันแดดเนาะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งในขอบสนามเลยเนาะ โอ้ยที่เอามาลง พาไปเสียติดขอบสนามเลย พาเบิ่งบรรยากาศกองชมกองเชียร์
เสื้อผ้า ยังมีมือสอง เหตุผลที่น้อง เป็นแม่หางคือธรรมดา ชีวิตคนเฮาบ่มีหยังแน่นอนดอกนา ถึงน้องสิผ่านสายมาให้บ่ถือสาดอกนาคนดี อายหัก น้องแท้ บ่แพ้สิ่งใด น้อง แม่หางลูก น้ำหวานเบิดน้ำส้มเบิดไปซื้
เพิ่นอยู่เทิงพุ่นแหละ มาเพื่อโคศกนะ โอ้โหเขาจะว่าจังซั่นแหละ เออกินแล้วจะเป็นทั้งนะ เป็นถุงเป็นกระปุกกระป๋องต่างๆเนาะ เออทั้งอนุกรรมการเพิ่นเพิ่นมีให้นะกระสอบไปให้ เอออยู่ทั้งนะพามไส้เขานี่แหละ เออเขาทีมเป็นระบบระเบียบว่าจังซั่นเนาะเอ๊ะบ่อยากให้มันเป็นสิ่งแวดล้อมที่เฮ็ดให้น้ำเขื่อนเสลาลองเฮานี่เปื้อน เออรักษาความสะอาดใส่กันเนี่ยหน่อยนึงเนาะสำสารเนาะ เออเพื่อความจบความงาม เออทั้งภาคส่วนทั้งเออ เออทีมเพื่ออาหารเมษานี่ เออภาคส่วน เออสนับสนุนหลักนี่สิเป็นเจริญเกินศักดิ์กวินาบ่เนาะนี่เนาะ
เดี๋ยวอยู่ไทย
มาแล้ว
เออเมื่อวานนี่เพิ่นก็เบิดเบิดหลายจอกหลายแก้วได้เมื่อวานนี่ได้แต่ว่าปีนี้เพิ่นยกแล้วบ่ปีนี้อันมื้อนี้เนาะ
มาแล้วบ่
เพิ่นยกจอกยกแก้วแล้วบ่ได้จังได
ย่านบ่มีแห้งพายเรือ
โอ้ยแห้งก็บ่ยกหลายยกซะมันแห้งนี่แหละ
เอาเต้นน้ำเต้นน้ำพี่น้อง มันหมดแล้ว บรรยากาศดีดีพี่น้องในช่วงนี้ อ่าผิดว่าอาที่พลาดทางด้านเทคนิคใดๆเพิ่นว่านะ ลูกอดใจรอกันแล้วกันเด้อพี่น้องเด้อที่มายืนเชียร์มายืนชมพี่น้องอดใจรออดใจรอ ยังอีกบ่โดนพี่น้องไปเวลานาทีพี่น้องเราคอย ได้เบิ่งได้เห็นแน่นอนพี่น้องในสองเดือนสองลำทุกที่สุดที่จะมาพี่น้องคุณพี่น้องจะได้เห็นแน่นอน
หลายท่านมา อันตอนที่ว่าช่วงที่พักคือบ่เห็นนะนะพวกขน้อยมาเว้าเลยเนาะนี่เนาะ เออเห็นเมื่อวานนี่ท่านหมอบรวงมาซอย เออ
เจ้าเจ้าไว้ใช้เมื่อวาน
พิธุระ ธุระ เมียกับเจ็บท้องลูกจังสิได้
ฮะ
เฮ้ย เมียเมียเจ็บท้องลูก
เออออกแล้ว
เมียเจ็บท้องลูก
แม่น
ว่าแม่เมียเจ็บดิ
เมียอะไรเจ็บท้องลูก
เมียเจ็บท้องลูก
ลูกอยู่ในท้อง
ลูกอยู่ในท้อง
ลูกมันยันท้องเมียเมียเจ็บท้องลูก เออก็เลยว่าติดธุระ
คือว่ามีสองอย่าง
มาเอาอันนั้นที่เท่าไหร่
เดี๋ยวตอนนี้เราก็มาอยู่กับ
เจ้าของเส้นนี่แม่น
ช่างภาพ
เออในนามเรือของนะของ
สุดหล่อเนาะ
ผู้ใด
เขตปกสปกส
เดี๋ยวตอนนี้อยู่ติดขอบสนามเลยเดี๋ยวจะหน่อยฮะสิพา
เออพี่กายนี่เพิ่นใช้ในนามเรือว่าเจ้าพ่อผาแดง
มาเบิ่งบรรยากาศ อ่า
เออถือว่า
แข่งขันเพื่อ
เพิ่นมาใน
สิบสองสีพายเนาะ
สิบสองสิบห้ามันนี่เพิ่นมามาเลยหาเมษาของเขตปกสเมือง
เดี๋ยวจะหน่อยเพิ่นสิลงเนาะ คู่แรกคู่แรกที่เมื่อวานนี้
เออเอาเอาเอา
สี่สีพายเนาะมื้อนี้มัน คู่แรกของสิบสองสีพายเนาะเดี๋ยวเราพามาถาเบิ่งบรรยากาศเนาะ
การสำหรับรองที่หนึ่งนี่แมันถ้าทิ้งใช้เวลาเนี่ยจะผลยาวนานมาสมควรไหนเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นกำลังสิลงสนามเลยเนาะ เดี๋ยวมาเชียร์ติดขอบสนามเลย
เออมีแต่ว่ารอบที่หนึ่งนี่เป็นการแข่งขัน
เดี๋ยวถาเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะ
พบปะกันระบังพวกเราก็ต้องเกิดพวกเราก็ต้องเกิดงานสนุกกันเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย
ไปสีนี้ไปพี่น้องไปสีนี้ไปสีแดงคือกันพี่น้องสีแดงซ้ำสีแดงแดงสีแดงอีหลีสีแดงเกินเกินพี่น้องมาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วไปสีนี้ไป บึดบึดบึดจำบึดบึดจำบึดพี่น้องบึดจำบึดบึดจำบึดกุ๊กกี้สุสีพี่น้องกุ๊กกี้สุสีอ้าวผู้ใดสิไปใส่พวกอาจารย์เลย
เบิ่งกันว่าสาวน้อยสินำหน้าหร
เจ้าพ่อพวงที่นั่นนะระวังเจ้าพ่อกับสาวน้อยระวังเจ้าพ่อกับสาวน้อยระวังสนามนี้สนามนี้สนามของเรือของเจ้าพ่อเซสารลองเจ้าพ่ออยู่กันเซสารลองว่าว่าเจ้าพ่อพวงนี่ที่น้ำนาได้หรือบ่ต้องน้ำกันนี่ให้คำให้คำตอบให้คำตอบด้วยสาวน้อยกระพันว่าจะคำตอบได้หรือบ่หรือเจ้าพ่อพวงเป็นผู้ให้คำตอบเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกันหัวงานปัจจุบันยังคงกี่ทุกสีเบิ่งน้ำกันเบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย
ไอ้เจ้าพ่อผู้หงเจ้าพ่อผู้หงไอ้ที่หนีได้บ่หนีผู้สาวน้อยได้บ่สิไหวบ่สิไหวผู้สาวน้อยบ่สิไหวบ่สิไหวผู้สาวน้อยบ่สิหนีได้บ่บาดนี้
เอาต่างคนต่างคุยปูปลากูซิ่วหนีให้เบิดปูปลากูซิ่วหนีให้เบิดสาวน้อยลุยขึ้นมาคุยขึ้นมาเจ้าพ่อพวกคุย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 
เอาคุยไว้ไว้คุยไว้ไว้ผู้สาวน้อยคุยไว้ไว้
กอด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 คอขึ้นมากอดคอขึ้นมาสาวน้อยกอดคอหรือเจ้าพ่อกอดสาวน้อยเบิ้งกันเบิ้งกันลูกคอหอมแก้มหอมแก้มขึ้นมาสาวน้อยครับสาวน้อยครับเจ้าพ่อพวงเบิ้งน้ำกัน
สงสัยสิกอดบ่ได้สงสัยสิหอมแก้มบ่ได้พี่น้องเอ้ยเออเจ้าพ่อไปแล้วเจ้าพ่อหนีแล้วหนีแล้วกูกี่สูสีเออหนีแล้วหนีเลยหนีแล้วไปชีวิตแล้วพี่น้อง
สาวน้อยกระบันอยู่ทางล่างสาวน้อยกระบันเจ้าพ่อพวงอยู่ทางซ้ายเบิ้งกันนะเจ้าพ่อยังที่มันเกี่ยวยังคุกกี้ทุกสียังคุกกี้ทุกสีกองเชียร์สาวน้อยอยู่ไหนกองเชียร์สาวน้อยอยู่ไหนกองเชียร์ของเจ้าพ่อพวงอยู่ไหนคุกกี้เอาคุกกี้แล้วคุกกี้แล้วสาวน้อยคุกกี้แล้วสาวน้อยคุกกี้แล้วสาวน้อยสาวน้อยเจ้าพ่อพวงเจ้าพ่อพวงสาวน้อยเจ้าพ่อพวงสาวน้อยคุกกี้ทุกสี
เตะของให้เลย ตั้งขึ้นเลย
นั่นมาหัวหัวหัวกกกกกกไม่ใช่คุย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 กองคอหอมแก้มสาวน้อยนั่นมาเจ้าพ่อพวงนี้เจ้าพ่อพวงสาวน้อยมามามาคุยคิดคิดตายเป็นอะไรพี่น้อง
ไปแล้วไปแล้วสาวน้อยไปแล้วสาวน้อยหนีแล้วหนีแล้วหนีแล้วหนีได้บ่หนีวิทย์บ่หนีวิทย์บ่โอ้
ห้าสี่
ผู้สาวน้อยไปแล้วผู้สาวน้อยไปแล้วเออไปพักไส้เอาผู้เออเจ้าพ่อเอาเจ้าพ่อเขาน้ำหลัง
หาเจ้าพ่อกำลังบ่
เจ้าพ่อเขาน้ำหลังโอ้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 เขาซ่าหน่อยหนึ่ง
คอยจะเป็นคนชนะกองเชียร์ในหลายคนเนี่ยตอนนี้ฮอดที่ไปจับสลากลอยน้ำเลยเด้อ
เออ วังหันมั่นดีเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
มั่นดี
น้ำแตกน้ำแตก
น้ำแตกน้ำแตนเอาผู้เฒ่าเสี่ยวสาวหน่อย
เออโอ้สงสัยไปย้อนว่าเพิ่นเป็นสาวน้อยแล้วเพิ่นจะคุกไว้
เอาสงสัย
อ่าอ่า
เอาสงสัยอีตนผู้สาวหน่อยบ่เนาะ
เออแล้วสำหรับเที่ยวที่ห้าเออเจ้าพ่อแก้วคุณเมืองพบกับอ่าสาวน้อยกุลพันธ์
โอ้โหรักจังสนะกองเชียร์มีแต่ผู้สาว
เที่ยวที่หกอย่างเด้อสลากตัวเด้อ เออเจ้าพ่อเสียสารร้องของเขตเศรษฐกิจเมืองพบกับเจ้าพ่อมังกรทองเออเอาหกเที่ยวนี้ก่อนเอออ่าคันบดชื่อบ่ได้กับเบิ่งในตารางที่อนุกรรมการเอาใจให้เออเกี่ยวกับที่ห้าเอา
อ้าว อดใจรอได้พี่น้องเด้ออดใจรอ
เอาเที่ยวที่สามเที่ยวที่สามลงเก็บตัวเลยเด้อเออของเขตปกสเจ้าพ่อมังกรทองพบกับเจ้าพ่อแก้วคุณเมืองเออเออเอาเอาเอาเข้าสู่
กองเชียร์เขามีแต่ผู้สาวเว้ย
จุดตะพุ่นเลยเนาะ
<laughs> แล้วตอนนี้เราก็จะมาพามาเชียร์คู่ที่สองเนาะ
ออกมาแล้ว
ออกมาแล้ว
ระวัง ของเขตการเมืองกับไอ้น้องปกทอที่ทหารเมืองเจ้าพ่อมังกรทองเจ้าพ่อมังกรทองพบกับเจ้าพ่อแก้วคุณเมืองเบิ่งนั่นกันพี่น้องเลยระวังเจ้าพ่อระวังเจ้าพ่อพบกับเจ้าพ่อระวังเจ้าพ่อตายแต่ของเขตการเมืองไอ้น้องปกสเมืองไฟสีน้ำหนาไฟสีน้ำหลังไฟสีคุยหนังไฟสีคุยหนังหัวเหือสามารถเกลือยังสามารถเกลือเสมอกันเบิ่งนั่นกันเบิ่งนั่นกันพี่น้องกันเลย
เออเออเออ เอามาแล้ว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 
ไผสิไปไผพี่น้องไผสิไปไผพี่น้องเอามังกรทอง
ไปไปไปเอาไปเอาเนาะ
มังกรทองพบกับแก้วขุนเมืองพี่น้องแก้วขุนเมืองอยู่ทางวังเนาะแก้วขุนเมืองอยู่ทางวังมังกรทองอยู่ทางเมืองพังเนาะไผสิไปไผไผสิไปไผพี่น้องไผสิดีไผไผสิดีไผเอาคุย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 เอาคุยอย่างเงี้ยคุยไว้บึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึดคู่กี้สูสีกันมาพี่น้องเอ้ยสองเหลี่ยมสองลำสองเหลี่ยมสองลำไผสิดีไผไปดิไผสิหนีไผทั้งอาจารย์เอ้ยไผสิดีไผเบิ่งซอยคอยเนี่ย
นายหัวเคาะนายหัวเคาะนายทายคุยนายหัวเคาะนายทายคุยลูกทิมคุยปึ๊บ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 ขึ้นมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บขึ้นมาเบิ่งยังบ่ออกบอกยังบ่ได้ว่าหัวเขาไปขึ้นไปหัวเขาไปยังนำหนักหัวเขาไปยังอยู่หลังระวังเจ้าพ่อมังกรทองพบกันเจ้าพ่อแก่คุณเมืองมาตั้งแต่เป็นไงเบิ่งกันคงเขตการเมืองการเมืองเขตไอ้น้องปกสทหารเมืองทหารเมืองนำหน้าได้หรือบ่ทหารเมืองอยู่ทางฝั่งนำหน้าได้หรือบ่
เออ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  เออ
บึดจำบึดบึดจำบึดบึดจำบึด
บึดจำมืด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 
บึดจำบึดเออจูจี้จูจี้บ่ นี่ เจ้า มังกรทองหนีไปแล้วพี่น้องหนีไปแล้วหนีไปแล้ว
หนีไปแล้วหนีไปแล้ว
หนีไปแล้วพี่น้องหนีไปแล้วหนีไปแล้วว่าจังไดเจ้าพ่อคุณเมืองว่าจังไดเจ้าพ่อคุณเมืองว่าจังไดเจ้าพ่อคุณเมืองเอาสิกันบ่จันบ่บึดจำบึดบึดจำบึด
มาจากไหน บึดจำมืดบึดจำมืดบึดจำมืด
นายหัวของเจ้าพ่อเจ้าคุณเมืองเขตการเมืองของเขตการเมืองกอดกอดคอทหารเมืองเข้าสู้
เออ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 
เข้าสู้จะไปได้หรือเปล่าเบิ่งกันเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยยังบ่หยุดบ่ท้อยังบ่ท้อบ่แท้เบิ่งเบิ่งเบิ่งไปเรื่อยเบิ่งไปเรื่อยว่าไปสิคุกี้สุกี้ได้สำไหนเบิ่งน้ำกัน
ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว อย่าท้อแท้อย่าท้อแท้อย่าใจทอดอย่าท้อแท้อย่าใจทอดเอาบึดจำบึดบึดจำบึดเออไปแล้วไปแล้วไกลแล้ว
ไปแล
คือ้สิยอมแพ้แล้วทำนี่แล้ว
ว
เจ้าพ่อมังกรทอง
แต่วันนี้ก็ เอาเสด็จเวลากลับแล้วเนาะ
อ่าส่วนระยะรอดหาทั้งอนุกรรมการทั้ง
คือว่า
อนุกรรมการทั้งที่ตัดสินว่าไผ
เบิ่งไปแล้วหลายคู่เติบมันอากาศมันร้อนหลายเนาะ
เป็นผู้ชนะเนาะ อารอบที่สี่หรือว่าคู่ที่สี่พี่น้องเลยอาจัดแจงกันมาเลยกันแล้วกันหาเมษาปกสพบกับเจ้าพ่อผู้โฮงนี่
เฮาก็สิ เดี๋ยวกลับก่อนเนาะไว้มื้ออื่น ถ้าได้มาอีกมาเบิ่งตอนนักเรียนผ่อนเนาะ
ผมผิดวัฒนธรรมพี่น้อง
เพราะว่านักเรียนสิผ่อนเนาะทาง
เออจัดกันลงไปเด้อพี่น้องเด้อ
ทางศาลาบ่อนสิมีนักเรียนผ่อนเนาะมื้ออื่น
อ่าน้ำเรือเจ้าของขึ้นไปสู่
ตอนเช้าเปิดงาน มื้อนี้ถือว่า
จุดปล่อย
พอสำ